เรามีบุคคลที่เป็นตัวอย่างมากมายในโลกนี้ ทั้งคนที่มีชื่อเสียงและคนไม่มีชื่อเสียง ที่มารวมใจกันที่ประกาศก้องว่าเราจะเป็นอนุสาวรีย์ที่มีชีวิต ทำให้โครงการ 70 ปี 70 ล้านความดี มีเขาเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่เป็นอนุสาวรีย์ที่มีชีวิต ใครทำอะไรได้ ใครเก่งอะไร นอกจากจะทำงานคนเดียวแล้ว ยังสามารถที่จะไปชักชวนให้เกิดความดีความงามที่เป็นความจริงอีกมากมาย
ประการแรกเนี่ยผมก็ต้องทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุด นะครับ ในความรับผิดชอบนะครับ แล้วก็ สอนลูกสอนอะไรให้ รักเทิดทูนสถาบันนะครับ แล้วก็อย่างที่ กิจกรรมนี้ว่าเรา สามารถที่จะทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านสอนในคำสอนของท่านก็มีเยอะแยะนะครับ
แต้วจะ นึกถึงคนอื่นจะอุทิศตัวเองเพื่อคนอื่นให้มากขึ้นค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็พยายามจะทำดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าในเรื่องของการคิดถึงคนอื่นหรือว่าอุทิศตนเพื่อคนอื่นเนี่ยเรายังทำได้ไม่เยอะมากแต่ว่าเมื่อมองดูพระองค์ท่านแล้วเนี่ยพระองค์ท่าน ทรงงานด้วยการอุทิศตนเพื่อคนอื่นเนี่ยมาตลอดชนพระชนมายุของท่านค่ะแต้วก็อยากจะทำได้แบบนั้นบ้างค่ะ
ทำตัวเป็นคนดีอย่างแรกเลย ถ้าทำดีแล้วก็คนอื่นก็คงจะทำตาม นะครับผมว่าทำดีก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะครับในหลวงท่านเป็นตัวอย่างที่ดีอยู่แล้ว
สังคมไทยเป็นสังคมที่เป็นไทยไม่เป็นทาสของความเห็นแก่ตัวได้เมื่อไหร่ สังคมไทยก็เป็นสุข สงบ เย็น และพวกเราไม่ปฏิเสธการเป็นประโยชน์ ธรรมะสวัสดีค่ะ